สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเบนซ์นะครับ E-Class นะครับผมตัว E250 นะครับตัวเบนซินล้วนนะครับผมไม่ใช่ตัวไฮบริดนะครับแล้วก็ตัวนี้จะได้เป็นตัว AMG นะครับจะเป็นตัว TOP สุดแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวโฉม 2011 นะครับก็จะเป็นรถนำเข้าทั้งคันเลยนะครับผมจากเยอรมันนะครับคันนี้นะครับเนื่องจากเป็นตัว TOP สุดอ่ะมันก็จะได้ หลังคา panoramic sunroof นะครับผมก็จะเป็นหลังคาเต็มบานเลยนะครับแล้วก็ลำโพงเนี่ยจะได้ลำโพงเป็นตัว Harman Kardon นะครับกุญแจนะครับกุญแจก็จะได้ครบ2ดอกเลยนะครับคันนี้ก็จะเป็นรถบ้านนะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับก็น็อตไม่มีขยับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักแน่นอนนะครับสามารถพาช่างมาช่วยกันดูได้นะครับคันนี้นะครับก็เนื่องจากเป็นตัว TOP สุดนะครับมันก็จะมีฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็กด ทีนึงแล้วก็จะ ปิดให้เองนะครับผม เปิด แล้วเปิดนี้ ท้ายเนี่ยได้กว้างมากนะครับก็ถ้าดูแล้วเก็บของได้เยอะนะครับผมคันนี้นะครับได้ service ชุดใหญ่มาหมดแล้วนะครับก็ service ทำทุกอย่างเนี่ยก็คือประมาณร่วมแสนนะครับแม็กเนี่ยเราก็เปลี่ยนแล้วแม็กขอบ 19 นะครับเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับเป็นยาง KUMHO นะครับจุดอ่อนของมันทั้งหมดนะครับเราก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยหมดแล้วก็จอก็ทำมานะครับแต่งให้หมดแล้วนะครับภายในสะอาดแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับคนที่หารถนะครับมองรถยุโรปนะครับภาพลักษณ์ดูดีนะครับตัวเบนซ์นะครับ E250 AMG นะครับตัว TOP สุดนะครับนำเข้าทั้งคันก็ราคาเนี่ยตอนนี้เหลือเพียง 789,000 บาทนะครับก็ถือว่า ซื้อไปพร้อมใช้แน่นอนนะครับเราก็แนะนำครับสำหรับคันนี้นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับเราก็ service ให้ค่อนข้างครบๆแล้วนะครับพี่เจ้าของนะครับที่ขายมาให้ผมเนี่ยก็ทำมาถือว่าเยอะมากนะครับเนี่ยครับก็บิลเพียบเลยนะครับก็เดี๋ยวให้ดูได้นะครับว่าเรามีทำอะไรมาบ้างนะครับก็ที่ service นะครับมาจากอู่นิรันดร์นะครับแถวพุทธมณฑลสาย1ช่างนิรันดร์ก็สามารถก็คือช่างนิรันดร์เนี่ยทำดีมากเจ้าของเก่าพี่เขาก็ทำให้หมดแล้วทำเมื่อปีที่แล้วนะครับปี65นะครับเดือนมิถุนายนนะครับก็น้ำมันเครื่องเปลี่ยนหมดนะครับผมปั๊มแรงดันสูงเนี่ยก็เปลี่ยนเรียบร้อยหัวเทียนเรียบร้อยนะครับผมกรองน้ำมันเครื่องครบนะครับ ยางที่บอกไปเมื่อกี้นะครับก็ยางเปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนแม็กนะครับเป็นแม็กขอบ 19 แล้วนะครับตัวตรงรุ่นด้วยนะครับเป็นตัว AMG นะครับผมทำค่อนข้างครบครับแบตเตอรี่ก็เปลี่ยนนะครับแบตเตอรี่ก็เปลี่ยนแล้วของ Bose นะครับผมแก้จุดอ่อนเนี่ยคันนี้ก็จะมีจุดอ่อนเรื่องแก้สตาร์ทวูบอะไรเงี้ยครับก็จะทำมานะครับก็คือจะโมกล่องเนี่ยเปลี่ยนพวก capacitor นะครับแล้วก็ Emulator นะครับผมจากช่างอั๋นนะครับผมก็ทำมาประมาณ10,000 กว่าบาทแล้วก็จออย่างที่บอกครับก็จอก็ทำจากร้าน Sound Station นะครับอย่างจอที่เรา insert ให้ดูนะครับก็ เป็นจอตัว top จออย่างดีนะครับผมแล้วก็ทำมาเนี่ยก็ประมาณน่าจะประมาณ 30,000นะครับจากที่พี่เขาแจ้งมานะครับผมก็ถือว่าทำให้หมดแล้วนะครับเป็นเลขไมล์แท้นะครับมีประวัติศูนย์ให้ดูชัดเจนนะครับแล้วก็ป้ายนะครับ7กไก่รอเรือ600เนี่ยเราก็ให้ไปด้วยเลยนะครับก็ ไม่ได้ถอดออกนะครับก็ได้ป้ายสวยด้วยครับก็อยู่ในราคา 789,000 นะครับได้ไปก็คุ้มๆแน่นอนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย